สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ไปตัดหญ้ามาเด้อครับเด้อ ลุงแอ๊กก็เลยได้อันนี้มาครับผม นี่ครับ ใบยอครับผม ใบยอ ใบลูกยอเฮาพี่น้อง ก็เลยจะเฮ็ดเมนูหยังก็เลย นี่ครับ ซื้อปลาดุกมาครับผม นี่ครับ สิแกงใบยอใส่ปลาดุกเนาะครับเนาะ ให้ลุงแอ๊กก็มาล้างก่อนนะครับเด้อ ใส่เกลือลงไปครับผม ใผมีน้ำส้มก็ใส่น้ำส้มนำเด้อครับเด้อ เสร็จแล้วเฮาก็ขยำขยำครับผม ให้คาวให้เมือกมันออกนะครับเนาะ เมื่อเฮาล้างขยำเกลือให้มันลากเมือกลากคาวออกแล้วครับผม ก็เปิดน้ำล้างก่อนนะครับ ล้างแบบนี้นะครับเด้อ จักสองสามเทื่อพี่น้อง รับรองว่าบ่คาวครับผม มันสิซ่อยให้ปลาดุกเฮาบ่คาวเวลาแกงครับผม เดี๋ยวลุงแอ๊กล้างให้เรียบร้อยก่อนครับผม นี่ครับพี่น้อง เวลาเฮาล้างแล้ว มันก็เมือกคาวมันก็สิออกครับผม มันก็สิสะอาดเนาะครับเนาะ เวลาไปแกงมันจั่งสิบ่คาวครับผม นี่ครับ ใบยอเฮาก็จะมาฉีกเอาเด้อครับเด้อ ฉีกแบบนี้ครับผม ถ้าเอามีดตัดมันบ่แซ่บพี่น้อง เชื่อโลด เดี๋ยวมื้อนี้สิให้ปานีเป็นคนแกงนะครับเด้อ
แซ่บ
ไปตัดหญ้ามา ไปลักใบยอเข้ามาเนี่ย ขอก็บ่ขอ
อย่าดัง
เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาเห็นแต่เบิ่งเด้อ ลงคลิปก่อน มาแกงกันเลยครับผม มาพี่น้องมา ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงครับผม ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ บางคนก็บ่ใส่น้ำมันนะครับเด้อ เอากะทิผัดเอาโลด แต่ว่าลุงแอ๊กสิเอาแบบสูตรใส่น้ำมันจักหน่อยครับผม ให้มันหอมเนาะครับเนาะ อ้าว น้ำหยอดนิดนึงครับผม ตามด้วยหัวกะทิใส่ลงไปครับผม นี่ครับ แล้วก็ผัดพริกแกงให้มันหอมพี่น้อง เสียงฝนนะพี่น้อง ฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งฝนตก มื้อแลงได้จับอึ่งคักๆ พี่น้องเอ้ย ตกมาอย่างแฮงเลยบัดนี้ สุดยอดครับ ฝนตก ฝนตกแล้ว โอ้ยออกจับอึ่งจับกบด้วยครับมาแรงเนี่ย ถ้าตกแห้งๆแบบนี้รับรองว่าออกพี่น้อง เอาพี่น้องจังหวะนี้นะครับเด้อ นี่ครับใส่ปลาดุกลงไปครับผมพริกแกงมันหอมแล้วนะครับเนาะ ถ้ามันแห้งเขาก็ค่อยเติมน้ำนะครับเด้อ นี่ครับเดี๋ยวเป่าก้นมันครับพี่น้องปล่อยไปก่อนจะข้าว เอาพี่น้องจังหวะนี้พอปลาดุกเสร็จสุกสัก 70% เนาะพี่น้องเนาะเขาก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปครับผม ปล่อยเดือดก่อนนะครับเด้ออย่าเผาคน เสร็จแล้วครับผมเขาก็ใส่น้ำนะครับเนาะ กะทิมันข้นครับพี่น้องเขาก็ใส่น้ำให้พอดีนะครับเด้อเกลือเดียวเลย ประมาณนี้ครับผม อ้าวเมื่อปลาดุกไก่สิสุกแล้วพี่น้องครับปรุงกันนะครับผมใส่ผงปรุงรสลงไปครับผมหรือรสดีสักหน่อยพี่น้อง เพิ่มความแซ่บนัวนี่ครับพญายสู้นี่ใส่หลายๆพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายครับผม ตามด้วยน้ำตาลต้องตัดนะครับเด้อให้ มันสีบโดนะให้มีรสชาติกลมกล่อมจักหน่อยใส่น้ำปลาลงไปบัดนี้ แล้วแต่ผู้มักปรุงตามใจชอบเลยนะครับเด้อ อ้าว เติมเกลือไปจักหน่อยพี่น้อง เสร็จแล้วก็คนจักหน่อยพี่น้องเอาเนื้อปลาก็สิสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็สิเอาผักลงเด้อบัดนี้ รสชาติได้แล้วพี่น้อง บาทนี่เขาก็เอานี่แหละ ใบย่อนะครับเด้อที่เขาฉีกไว้บ่เอาก้านมันเด้อครับเด้อมันจังสีแซ่บ ฉีกเอาก้านมันออกครับผมใส่ลงไป บัดนี้ก็ทำการโคเล่โคเล่จักหน่อยพี่น้อง ลงผู้แกงก่อนแซ่บบ่มื้อเนี่ย
แซ่บ
แซ่บแน่นอนเพราะว่าเป็นใบย่อ ไปลักเขามาครับผมไปตัดหญ้า โอ้ยบ่ดังดอกแต่ว่าลงคลิปนี่เจ้าของเขาเห็นแน่นอนเจ้าของบ้านตัดหญ้าครับผม กำลังออกงามๆเลย เบิ่งดูล่ะพี่น้องเบิ่ง เนื้อปลาดุกสดๆครับผม ข้าวสวยฮ้อนๆเนี่ยโอ้ยซอยพริกน้ำปลาพี่น้องคักขนาดเมนูนี่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แกงใบยอวันฝนตกครับผมเป็นใบยอที่ ขโมยมาด้วยนะครับ ตัดหญ้ามา นี่ครับคนขโมย ปัญญากินมาท่าน ตักใส่หม้อครับ อุ้ยหอมพี่น้องหอมหอม มันจะแซ่บหลาย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ไปเด้อครับเด้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ นึกเมนูบ่ออก สิแกงใส่มะระก็ได้เด้อครับปลาดุกเนี่ย ใส่มะระนำก็แซ่บครับผม แกงมะระปลาดุก แกงใบยอปลาดุกนะครับ ง่ายๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ มื้อนี้ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้อง มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผม ลุงเอ็กพาแซ่บ ขอบคุณครับ